แล้วก็งูจงอาง สลับกันเข้ามาตัวใหญ่มากใหญ่ คือเห็นตั้งแต่ตอนตัวเล็กๆอ่ะแต่มันก็ไม่ได้ทำร้ายใครนะบางทีมันก็เลื้อยผ่านเนี่ย ตัวโอ้ตัวไองูสิงอะตัวมันใหญ่มากเลย เช้าๆจะมีกระรอกวิ่งเงี้ยต้องคอยดูต้องคอยเวลาจะลงพื้นมาแล้ว แมวมันจะกัดเนาะ วิ่งเล่นกันเนี่ยเดี๋ยวก็หล่นเลยเดี๋ยว <laughs> คงจะหยอกกันนะหยอกกัน หยอกกันแต่เช้าเลย